เอาละสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน Trackline Express อะไรอันดับแรกเราต้องเก็บถ่านตรงนี้ก่อนใช่ไหมปึ๊บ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 มาเอาถ่านมาแล้วก็ใส่รถไฟแล้วก็ขับเคลื่อนรถไฟไปรถไฟรางตายได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเอาล่ะการเดินทางของเราก็เริ่มต้นเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มาใส่ต่อท้ายโอเคไป ถ่านเหลือก้อนหนึ่งเดี๋ยวมีถ่านอีกไหมไม่มีไปต่อปูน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 จึกจัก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 ปูนปูนโอเคมาเอาน้องหมูขึ้นรถตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเงินน้องหมูเป็นกระปุกออมสินคือที่เก็บตังค์ของเราโอเคแล้วก็อันนี้เป็นถ่านเอาถ่านขึ้นรถโอเคหมดหรือยังพวกต้นไม้อันนี้คือยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมโอเคเก็บตังค์ให้เรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางได้ไปปูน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 ไปกันเลยทีเดียวเชียวรถไฟตัวนี้ไม่มีซอมบี้ใช่ไหมอันนี้ <laughs> ยังไม่มีซอมบี้วิ่งออกมาฆ่าแล้วใช่ไหมเอาล่ะไฟป่ากำลังไล่เข้ามาแล้วเราต้องรีบออกเดินทางขั้นตอนต่อไปอันนี้ให้ทำอะไรเอ่ย ดูเหมือนว่าจะให้เราขุดเหมืองนะเราต้องทำอะไรก่อน ต้องทำขวานก่อน2 บาทปึ๊บปิ้งแล้วก็ไม้มาใส่ไม่ใช่มันให้เอาตังค์มาใส่ฮะ2 บาท2 บาท2 บาทเพื่อน1 2ไปเอาตังค์มาเพื่อทำขวานตรงนี้ปึ้งโอเค จากนั้นก็เก็บขวานขึ้นมาแล้วก็อันดับต่อไปต้องทำเป็น pickaxe อันนี้3 บาทโอเค ใช้ไม้เท่าไหร่ใช้ไม้1 อันโอเคมา pickaxe มาแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยจากนั้นก็มาขุดนี่ขุดเหมืองถ่านตรงนี้เอาเราต้องขุดเพื่อเอาถ่านใช่ไหมโอเคเราจะได้ตังค์อีก50โอเคต้องขุดถ่านไปเยอะๆนะขุดกันไปจนหมดเรี่ยวหมดแรงอะไรทีเดียวน่ะมันมี speed กว่านี้ไหมแบบ boost นี่ boost นี่ boost boost อ๋อ กด boost มันก็จะเร็วขึ้นนิดนึงโอเคแต่รู้สึกว่าพลังงานเรากำลังจะหมดนะตอนนี้พลังงานในตัวนี่มีประมาณ20นะแล้วก็หมดแล้วก็ต้องไปหาเพิ่มเติมมาข้างหน้าโอเคอุ้ยตอนนี้พลังงานคือจะเกลี้ยงจ่อยแล้วโอเคหมดไปได้ถ่านมาแล้ว12 ก้อนจ้ามาแล้วจ้า ไป let's go ไปต่อปูนปูนจึกจักปูนปูนจึกจักเฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นอะไรอ๋อไม้รั้วเฉยไม่มีอะไรเดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึงอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เหมือนหั่นไม้ได้ไหมโอ้ไม่เอา เสียแรงเปล่าไปต่อเพื่อนเราไปกันต่อเลยเพื่อนเอาละตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรมาใน6 วิก็ไม่รู้นั่นน่ะ5 4 3 2 1เราถึงแล้วเพื่อนเราไฟป่ากำลังลุกลามมาเขตที่2แล้วเราต้องรีบไปให้เร็วขึ้นเรามาตรงนี้เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนแล้วตรงนี้นี่ไงเพิ่มเติมความเหนื่อยนี่ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยล้ามาสักแค่ไหนคุณสามารถมาเก็บเอาเรี่ยวเอาแรงคืนได้ที่น้ำตกตรงนี้นะเว้ยเฮ้ยโอเคเราตกหัวช้าเก็บช้า20เต็มแล้วนะน้องแกะเนี่ยไปทำอะไร ไม่มีประโยชน์เครื่องเล่นอย่างเดียวโอเคมาเดี๋ยวเราขับไม้ถึงตรงนี้ก่อนเพื่อรับผู้โดยสาร3คนแต่ว่าจะรับผู้โดยสารได้เราต้องมีนี่ต่อพ่วงท้ายก็มาอีกหนึ่งรางก่อนนี่มาเอาเฮ้ยไปบ่ได้ยังไงโอเค ปึ๊บมาอันนี้ตังใส่ไปแล้วก็อันนี้สวัสดีฮะ คุณผู้โดยสาร ยังไงเลยยังไงอันนี้เต็มอ่ะอันนี้เต็มเราสามารถเอานี่มาช่วยทำงานได้เลยเหมือนจะอย่างนั้นนะดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นผู้โดยสารข้างหลังเต็มแล้วโอเคตรงนี้เขาให้เราทำเหมืองเหรอทำเหมืองมาวางโอเคทำเหมืองอันไหนคือเหมืองนี่ไงไม้สี่เหรียญโอเคเราต้องมีไม้2หิน2โอเคไม้2หิน2ไม้1โอเคไม้2ครบเรียบร้อยเก็บมาใส่ปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางตรงนี้ก่อนหิน2หิน2คอมาหิน2ก้อนเร็วๆให้มันไวๆหน่อยเด้ทำงานอ่ะให้มันคุ้มกับค่าเหนื่อยหน่อยโอเคหิน2เรียบร้อยจากนั้นก็เอาไปวางใกล้ๆตรงนี้โอเค จากนั้นก็ทำการขุดถ่านต่อได้เอาละเยี่ยมมากเยี่ยมมากดีดี ดีขุดไปให้หมดแล้วระหว่างนี้เราก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เอาไปทำอะไรดีนี่คือก้อนหินก้อนหินเอาไปทำอะไรดีด้านหน้ายังไปไม่ได้นะเดี๋ยวเอาตัวนี้กินพลังงานเก่าได้อันนั้นขุดไปขุดไปเฮ้ยจริงๆเราสามารถช่วยกันขุดได้นะเนี่ยถ้าเรามี อีกสักอันหนึ่งขุดไปแล้วเพื่อนเหลืออีก4ก้อนเพื่อนเพื่อนทำได้เพื่อนเชื่อเรามันเต็มว่ะเฮ้ยถ่านเต็มว่ะเพื่อนเราน่าจะต้องถือวิ่งตามมาเพื่อนโอเคได้ตรงนี้มาอีก2ก้อนส่วนตัวนี้ไปชาร์จแบต เกะกะไปชาร์จแบตส่วนเราก็ ขับบ่ได้ว่ะเราโยนไปนี้ก่อนได้ไหมปึ๊บแล้วก็ตัวนี้ขับไปด้านหน้าก่อนปึ๊บแล้วก็กลับมาอีกตัวหนึ่งเต็มยังเร็ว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 เราต้องไปแต่เราต้องรอเพื่อนด้วยนะปึ๊บปึ๊บลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวเพื่อนตามไม่ทันโอเคเต็มเพื่อนหยิบอันนี้มาอันนี้ขับรถไฟไปวิ่งตามมาแล้วจ้าวิ่งตามมาแล้วจ้าคือ1ตัวมันจะถือ item ได้2ชิ้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ลงก่อนลงก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไปเร็วไปเร็วโอ้โหโอ้โหสงครามเกิดขึ้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันยิงโอเคเราถึงเฮ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 เราต้องการอาวุธแล้วแหละตอนนี้ต้องการอาวุธแล้วอาวุธมีอาวุธบ้างไหม spear spear นี่ไง spear spear ปึ๊บแล้วก็อะไรอะหินกับไม้เอาเวละไม้ก่อนไม้ก่อนเฮ้ยมันตีรถเรามันตีรถเราไม้ไม้ไม้มาลงก่อนเร็วๆไม้หิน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 โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนทุกทางผมโดนทุกทางปึ๊บมาไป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 หินหินหินเอาเก็บขึ้นมาเพื่อนเฮ้ยมันทำลายรถเราเฮ้ยโจมตีมันดิโจมตีมันโอเคโจมตีมันโจมตีมันโจมตีมันเออ แอบเลยแอบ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  โอ้โหเยอะเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยหนักเลยหนักเลย นายต้องกินนายต้องกินเพื่อ เติมเลือดก่อนนายต้องเติมเลือดนะเพื่อนโอเคนายล่ะนายก็ควรจะกินเหมือนกันเพื่อเติมเลือดโอเคตอนนี้เราโอ้โหเราเสียหัวขบวนไปแล้วอะทำไงดีอะเราจะเดินทางต่อกันยังไงครับผมเนี่ยแย่แล้วรถไฟไปต่อไม่ได้ทำไมเราต้องวางแผนใหม่ให้ดีเลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราผิดพลาดอย่างสูงผิดพลาดอย่างรุนแรงมากๆเอาละขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก็คือเราเนี่ยไม่ได้เตรียมอาวุธเอาไว้แล้วก็มันทำให้เราเนี่ยสูญเสียเลยมาอันนี้เพราะว่าการสร้างหัวขบวนใหม่เนี่ยมันต้องใช้เหล็กด้วยนะมานี้ผมจะสร้าง spear หนึ่งอันใช้ไม้หนึ่งกับหินหนึ่งโอเคแล้วก็ต้องสร้างเหมืองใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยมันจะต้องใช้เหล็กอะซึ่งเหล็กเรายังไม่สามารถขุดได้นะมาเก็บเก็บเก็บโอเคมานี้หนึ่งอันปึ๊บนี่เก็บมาใส่นี้ปึ๊บเรียบร้อยอ่ะพอเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินเพื่อนไปเติมพลังงานก่อนอันนี้เราก็มาใส่อันนี้ปั๊บเฮ้ยปึ๊บนี่ปึ๊บปึ๊บอ้าวอันนี้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยนี่แร่เหล็กเหรอแร่เหล็กเหรอเฮ้ยเหมือนจะไม่ใช่นะเพื่อนเพื่อนขุดแร่ผิดมาป่ะเพื่อนอ้าวเหรอได้ดูเหมือนที่ขุดออกมามันจะไม่ใช่ก้อนหินนะดิ วางติดตั้งเหมือนเดิมไปขุดต่อแล้วอันนี้เราจะเอาไปไงวะเนี่ยถือวิ่งตามอีกแล้วเหรอมันน่าจะต้องเผากันนะนี่น่าจะเป็นแร่เหล็กอะซึ่งก็จะมีอะไรที่เราผลิตได้อีกบ่อน้ำนี่น่าจะต้องใช้ furnace ตัวนี้ในการถลุงเหล็กนี่เห็นเปล่าใช่เนี่ยแร่เหล็กแร่เหล็ก iron เดี๋ยวต้องถือไปด้วยไปนี่ก็เติมพลังงานก่อนนะครับผมหมดพอดีมาส่วนเจ้าก็ไปขนของมาขึ้นรถอุ้ยทำไมรอบนี้มันได้11อันพอดีแล้วเนี่ยเราโยนไปก่อนปุ๊บนี่เราโยนไปรอด้านหน้าได้โอเคน้ำหมดมานายต้องขับรถไฟต่อไปแล้วเพื่อนเฮ้ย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 รถไฟไปข้างหน้าดิมีรถไฟถอยหลังด้วยว่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินหน้าอีกนิดนึงก่อนอีกตัวหนึ่งมารอโอเคโอเคนายต้องลงตรงนี้นายต้องลงนี้ลงตรงนี้เพื่อนมาอันนี้คือน้ำอ่ะมาฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีตีตีเร็วเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโดนทุกดอกแล้วบอกว่ารักกันเพื่อนเอ้ยโอเคในตังกับหินตรงนี้คือจุด save หรือเปล่าปึ๊บนี่ hold to save โอเคผมต้องกินเลือดก่อนโอเคเต็มแล้วตรงนี้ยังไงน้ำอันนี้เอาไปต่อแล้วโยนไปด้านหน้าต่อฟึบมาเพื่อนไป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 ค่อยๆเป็นก็ค่อยไปเพื่อนค่อยๆเป็นก็ค่อยไปด้านหน้ามีโจรอยู่ด้านหน้ามีพวกโจรอยู่เตรียมลงเลยลงเลยลงเลยยังได้ยังได้ยังอีกติดอีกติดขออีกติดพอตรงนี้พอโอเคมาเราลุยเลยเราลุยเราลุยเราลุยอุ้ยอุ้ยอุ้ยยกหลบมันยกหลบได้อุ้ยยกหลบได้ยกหลบได้ปึ๊บปึ๊บยกหลบหลบให้ดีหลบให้ดีหลบให้ไวนี่จะไม่เปลืองเลือดเด็ดขาดปึ๊บปึ๊บมาอุ้ยได้เหล็กแล้วได้เหล็ก มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหยกหลบยกหลบด้วยยกหลบด้วยเป็นไงยกหลบยกหลบ เปิบเปิบโอเคผมเต็มเฮ้ยประเด็นคือเราไม่มีที่ขนของเพิ่มอ่ะมันสามารถเอาของเก็บตรงไหนได้บ้างเนี่ยโอ้ยเนี่ยได้แร่เหล็กแล้วเนี่ย ผมอยากเอาไปด้วยอ่ะมันเอาคนลงได้ไหมไปลองเราสามารถยัดใส่หมูยัดใส่หมูก็ไม่ได้ครับมันต้องการแร่ต้องการแร่โอเคไปต่อไปต่อไม่ใช่ว่าเราเสียเหล็กเมื่อกี้ไปแล้วนะเฮ้ยยังนี่ไงยังอยู่เอาละเฮ้ยตรงนี้ก้อนหินตรงนี้น่าจะทำเหมืองได้หรือเปล่าปึ๊บเราสร้างไม้ขึ้นมาต่อมาตัดไม้ตัดไม้เพื่อนโอเคเราช่วยเพื่อนนิดนึงปึ๊บปึ๊บไม้แล้วก็ขุดหินนี่กันนึงแถวนี้มีน้ำไม่กินไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะเพื่อนเอาได้เหล็กอีกแล้ว เราสร้างอันนี้ใช้เท่าไหร่เฟอร์นั้น7เหรอใช้แร่เหล็ก2หิน2อุ้ยน่าได้นะทีนี้พอเราเผาเหล็กได้แล้วเราต้องทำยังไงต่อล่ะเดี๋ยวผมขอหินก่อนอีกอันหนึ่งปึ๊บโอเคมาเดินทางกันต่อนิดนึงฮะเดินทางกันต่อหน่อยเอาล่ะถึงแล้วถึงแล้วลงเปล่าตรงนั้นมีรังไม้เหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บรีบเข้ารีบบอกคืออะไรอ่ะมีอะไรอยู่ด้านในไม่รู้ทุบดีทุบดีทุบดีเอ้ยตังโอ้โหตังอะไรเนี่ย potato ที่จะ potato ด้านหน้าเหมือนจะมีน้ำเราขับรถไปด้านหน้าต่ออีกนิดนึงไปเร็วโอเคโอเคมีถ่านมาถ่านเด้งเข้าตัวพอดีเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพลังงานหมดอ๋อแย่แล้วแย่แล้วเพื่อนพลังงานหมดเดี๋ยวเติมถ่านก่อนตรงนี้นายน่าจะกินได้นะพลังงานตรงนี้อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเหมือนจะต้องทำบ่อน้ำบ่อน้ำ7 บาท7 บาทโอเคใช้ไม้กับหินไม้มีไม้มีฉันต้องสร้าง pickaxe เพิ่มอีกอันหนึ่งก่อนเอามาเนี่ยเนี่ยไม้มาเอ้ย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 เพื่อนไม่ไหวแล้วเหรอเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงปึ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ของได้รางเพิ่มรางเพิ่มปึ๊บแล้วเอาพวกนี้ใส่ได้ปะไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยปึ๊บไม่ได้อ่ะเฮ้ยตอนนี้พลังงานหมดพลังงานหมดกินไปก่อนกินไปก่อนผมต้องการบ่อน้ำเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาไม้มาสร้างอันนี้ก่อนปึ๊บ แล้วก็ผมต้องขุดหินแล้วคุณขุดไม้สักชิ้นได้ไหมเอาไม่ได้แล้วตายห่าตายห่า ทำยังไงกันดีตายแล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไฟก็ไหม้ป่าเอาหินหนึ่งแล้วไม้หนึ่งไม้หนึ่งเอาตรงไหนวะเดี๋ยวหาก่อนวิ่งหาก่อนเศษไม้มีเศษไม้สักอันหนึ่งไหมมีเกตไอ้โอ้โหไม่เห็นเศษหินโอ้คุณเอ้ยตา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 ยผมตายผมแย่ครับผมแย่เดี๋ยวผมส่องอันนี้นี่คืออะไรเซลล์ตัวนี้ใช่ไหมปึ๊บผมต้องวิ่งไปเอาตังมาปึ๊บเว้ยเว้ยอันตรายตังปึ๊บบิวเรียบร้อยผมขาดไม้ดิแล้วมันโยนไอ้นี่ทิ้งได้ไหมเนี่ยเพื่อนกำลังจะตายเนี่ยทำไงได้บ้าง มันโยนอุปกรณ์ทิ้งยังไงเอ่ย มา นี่มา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 สร้างบ่อน้ำเร็วสร้างบ่อน้ำไหนวะเวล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 เร็วเร็วเพื่อนเร็วพอปึ๊บปึ๊บโอเคไปย้ายบ่อน้ำมาวันนี้ย้ายมาตรงนี้ย้ายมาตรงนี้โอเคโอเคเพื่อนน้ำโอเคโอเคได้พลังงานกลับมาแล้วโอ้ไม่ตายแล้วรอดแล้ว โอเคหนึ่งตัวมันถืออาวุธได้3อย่างไอ้2อย่างเป็นขั้วกับที่พูดแล้วก็โอเคแต่เรานี่ขุดอันนี้ไปบ่ได้ดีนี่มาไหนๆก็ไหนๆละขุดเลยเพื่อนอ๋อหมดแล้วใช่ไหมหมดเพื่อนไปปั๊มน้ำเพื่อนโอเคเราต้องเอาแร่เหล็กไปต่อโยนวู้เอาไม่ได้เว้ยอันนี้หนักอันนี้หนัก มันบอกว่าหนักโยนไม่ได้โยนได้ไงล่ะของหนักหนักขนาดนี้ไปเราเดินทางกันต่อครับผมมาดูด้านหน้ากันนิดนึงเอ้ยนี่ได้น้ำโอ้ต้นกระบองเพชรจะได้น้ำเฮ้ยเดี๋ยวลงกันเพื่อนลงก่อนเลยลงก่อนเลยด้านหน้าเราเห็นมีจุด save ถ้ามันมีจุด save นี่โอ้เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเอาละแต่ก่อนจะไปตรงนั้นผมว่าเราน่าจะต้องสร้างเหมืองอีกหรือเปล่าตรงนี้มาตัดต้นไม้ช่วยกันช่วยกันช่วยกันและเหล็กอีกแล้วมาลงปุ๊บอุ้ยไม่ได้นี่ต้องลงตรงนี้โอเคไปขุดเหมืองต่อโอเคส่วนผมก็เก็บตรงนี้ฮะเก็บแร่เหล็กกลับมาอีกอันนึงฮะเป็น4แล้ว โอ้เอาตัวขึ้นมาวางบนนี้ได้ แจ๋วแจ๋วแต่ผมอยากเอาพวกนี้ไปวางมากกว่าเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหมีถ่านเพียบเลยทีนี้พลังงานของเราจะพอหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวเราจะค่อยๆขับรถไฟเข้าไปดูก่อนนิดเดียวนิดเดียวเอาแบบเห็นป้อมพอวับมาดิมาดิมาดิไม่โดนไม่โดนนะมาดิไม่โดนหรอกมาดิไม่เจ็บตัวหรอกมาดิมาดิกลัวไงกลัวไงอะโอเคได้ตังมาเพียบเต็มเต็มน้ำเอาแล้วน้ำเพื่อนน้ำไม่มีแล้วเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาข้างหน้าโอเคได้เลยเพื่อนไป let's go เพื่อนมาน้ำนายควรจะกลับเอาน้ำก่อนนะเพื่อนนายมีแค่6โอเคได้เลยเพื่อนเราต้องให้ตัวน้อยกินก่อนฮะเพราะมันจำเป็นมากไป นี่มีจุด save ก่อนแล้วก็ดูเหมือนตรงนี้สะพานจะขาดนะเราต้องซ่อมโอ้โหพลังงานไหวปะน้องโอเคได้เหล็กมา2เราต้องสร้างเป็นอะไรนะเรียวยังล็อกอยู่เลยดิต้องมี furnace ก่อนโอเคมาอันนี้เราต้องมี furnace ก่อนเพื่อนโอเคเขาถึงจะให้เราสร้าง furnace มานี่เรามีเหล็กอยู่ปั๊บปั๊บนี่แล้วก็หิน2ก้อนใช่ป่ะเมื่อกี้ใช้หมดแล้วเหรอไม่เป็นไร ฉันอยากได้แค่ก้อนหินนะเพื่อนโอ้ยมันไม่ให้ขุดอันนี้ไงเนี่ยอ่ะมีพอดีเลย ดีโอเคอันนี้เราก็วางไปด้านท้ายได้อ่ะเผาเข้าเตาเผาเข้าเตาเผาเอาวางไว้ก่อนแล้วก็ตัวนี้มีเหล็ก2ใช่ไหมเราก็สร้างเรียวได้แล้ว5เหรียญปึ๊บ ใช้3อ่ะมันใช้3เฮ้ยมีการต่อสู้เกิดขึ้น raw metal ก็นี่ไงเอา raw ใส่แล้วแล้วยังไงต่อโคถ่านเอาถ่านมาใส่ด้วยโอเคทีนี้ก็รอมันเผาใช่เปล่าเฮ้ยมีตัวมามีตัวมามีตัวมาตัวมาว้าวว้าวมาเยอะเลยมาเยอะเลย2ตัว2ตัวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม้หนึ่งไม้หนึ่ง เดี๋ยวนายเลือดนายจะหมดแล้วต้องกินกันเพื่อนโอเคมาหมูขึ้นนี่ไปไม้หนึ่งเพื่อนไม้หนึ่งได้เลยเพื่อนฉันหั่นไม้อยู่เพื่อนโอเคได้แล้วไม้หนึ่งปึ๊บลงปึ๊บมาปึ๊บโอเคดีมากฉันจะไปแล้วนะเพื่อนโอเคเพื่อนไปได้เลยฉันดักให้ฉันดักให้ไปไปไป มีอะไรน่าสนใจอีกเฮ้ยเพื่อนเราลงกันก่อนวะมีอะไรเพื่อนน้ำไงน้ำโอ้โหน้ำไงเพื่อนเราต้องขุดน้ำเพื่อเอาน้ำอ่ะ <laughs> นี่ดีขึ้นเยอะเลยโอเคมาขุดอันนี้ต่อนายต้องขุดน้ำเพื่อเอาน้ำเพื่อนเพราะว่าน้ำหายากเพื่อนตอนนี้ไป let's go เฮ้ยลงก่อนลงก่อนลงก่อนเฮ้ยด้านหลังด้านหลังไฟป่ามาแล้วใน2 เมตรเฮ้ยเร็ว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 โอ้เร็วกว่านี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 ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยไม่ทันแล้วมั้งไม่ทันแล้วมั้งไม่ทันแล้วมั้งไปเพื่อนขับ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 อันนี้โยนไปก่อนโยนไปก่อนปึ๊บปึ๊บบริหารคนเดียวบริหารคนเดียวด้านหน้าไปนายไปต่อนายไปต่อให้เพื่อนขุดไปนายไปต่อเอาหมดหมดโอ้โหนิดเดียวจะถึงแล้วครับผมเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนปึ๊บใส่เป็นไงเพื่อนไหวไหมเพื่อนเพื่อนเราดูหน้าแบบเหนื่อยมากใช้ดูทำงานคนเดียวเลยเนี่ยนะฉันใช้ไว้ใจนายนะเพื่อนเอาแล้ว1 minute สุดท้ายเพื่อน1 minute สุดท้ายไฟป่าตามมาแล้วเร็ว2อีกอันเดียวเพื่อนอีกอันเดียว1เราจะรอดไปได้แล้วเราจะรอดไปแล้วเราจะรอดไปแล้วไหนวะอันนี้ไป let's go ไปด้วยถึงแล้วเพื่อนโอเค เรียบร้อยรถไฟเข้าชานชาลาเรียบร้อยครับผมโอเคโอ้ไฟป่ามาเร็วมากเลยโอเคโอเคเราต้องขับรถไปจอดเทียบชานชาลาก่อนอันนี้เรามีน้ำไหมโอ้โหไปไม่ได้ไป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 พวกคุณ ผมต้องการรางเพิ่มทำไงดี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 รางโอ้ยเรายังสร้างโบกี้เพิ่มไม่ได้อ่ะเรายังไงต่อดีปึ๊บโยนไปก่อนมันขึ้นไม่ได้ครับเดี๋ยวเราไล่ลงได้ไหมอันนี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวนะต้องทำตรงไหนเนี่ยต้องทำตรงไหนเอ่ยเราต้องการ new wagon new wagon มันอยู่ตรงไหนเอ่ยวิ่งไปข้างหน้านี่จะตายไหมผมวิ่งไปฉบๆดูหน่อยไม่น่ารอดเท่าไหร่อันนี้ก็เก็บน้ำก่อนอ๋อเหมืองตรงนี้มีแต่นะถ่านมันไม่ได้หมดเดี๋ยวเฮ้ยเหล็กก็เผาไม่ได้อ๋อนี่ ไม่ได้เว้ยไม่เผา เราปลดล็อกตรงนี้ไม่ได้อะไหนเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหโดนเลือดลดเลย ตรงนี้มันล็อกอะครับคุณลูกค้าขึ้นบ่ได้อะเรา เอาอะไรลงได้บ้างถ่านเราลงไม่ได้แต่เราสร้างอันนี้ไม่ได้แล้วอะหรือเราต้องเอาเงินสร้างเพิ่มอันนี้มันเป็นหัวขบวนเฉยๆไม่ใช่เหรอนี่เราต้องผลิตวากอนเพิ่มนี่ไงไม้กับเหล็กนี่ไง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  ปึ๊บเราต้องเอาวากอนเพิ่มแล้ววากอนนี่อันไหนนะนี่วากอนจะเอาวากอนได้เราก็ต้องมีไอตัวที่วางด้านบนปะน้องหมูลงได้แต่ว่าไอเจ้าวากอนนี่ใช้ไม้กับเหล็กอ่ะเอ้ยแล้วเหล็กมันไม่เผาอ่ะทำไมเหล็กมันไม่เผาอ่ะ ต้องวางกับพื้นหรือเปล่าใส่ทีละอันเหรอ ทำยังไงเหล็กมันจะเผาเนี่ยอ๋อต้องสุมไฟ ปะโถเอ้ยก็ไม่บอกโอ้โถจะได้ขุนไปเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไม้3ปะโถเอ้ยก็งงตั้งนานเปิบเปิบเปิบอ่ะไม่โดนปึ้งโอเคแล้วก็นี่เลยวางท้ายนี่เลยไปรับลูกค้าขึ้นอ่ะเฮ้ยก็นี่ไงวากอนเนี่ยอ๋อต้องต่อโอเคไปขึ้นโอเค ผมจะยอมเสียสละ1คนเพราะว่าคนนี้มันเลือดมันน้อยแล้วผมจะเอามันขึ้นไปโอเคขึ้นไปแล้วก็เอาคนใหม่มาทำงานแทนนะฮะปึ๊บน้องหมูขึ้นมาแต่ว่าผมจะต้องขาไปเอาของใหม่ครับขวานใช้เงิน1เหรียญมาเงิน1เหรียญแล้วก็ ต้องครับเลยนะ ที่ขุดใช้ไม้1อันไม้ เฮ้ยไม่ต้องเปลืองพลังงานเลยน้องโอเคแล้วก็หอก1อันนายต้องทำหอกด้วยเพื่อนหอกใช้หินกับไม้โอเคมาเฮ้ยเดี๋ยวมันมีหิน จะไปใช้ทำไมล่ะตรงนั้นโอเคทีนี้ก็นายมาทำเหมืองหิน2ไม้2มาไม้2พลังงานก็ต้องการเยอะเหลือเกินตอนนี้ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีของฟรีนะฮะปึ๊บปึ๊บไปขุดมาเดี๋ยวพลังงานนายจะหมดขุดเลยเพื่อนโอเคเราจับรถไฟนิดนึงฮะโอเครถไฟเราไปต่อได้แล้วตอนนี้ไฟช่วงท้ายมาใกล้หรือยังโอเคหมดเกลี้ยงพอดีโอเคอันดับต่อไปเราน่าจะต้องอัปเกรดหัวของเราแต่ว่าเราต้องเก็บเหล็กก่อนนะเพราะตอนนี้เพิ่งมีเหล็กแค่1เองอะโอ้โหเพื่อนนายพลังงานนายจะหมดแล้วเพื่อนพลังงานของนายดูไม่ดีนะเพื่อนโอเคจะขอไปกินน้ำก่อนนะเพื่อนกินน้ำได้ทีละอึกโคตรทรมานเลยโคตรทรมานเลยโอเคน้ำหมดละน้ำหมดแล้วมาต้องวัดใจกันแล้วผมน่าจะไม่สามารถใช้พลังงานจนหมดเกลี้ยงได้นะเราต้องเหลือพลังงานบ้างตอนนี้เหลือ6ผมจะไว้5แล้วกันเผื่อที่จะต้องทำสงครามนะโอเคตรงนี้15ก้อนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้จะขุดต่อซึ่งนายก็จะไปขับรถไฟต่อเพื่อนไปโอเคเขาสู่ช่วงกลางคืนนะผมแถวนี้อันตรายนะอันตรายมากด้วยพอก่อนเหลือ8ก้อนโอ้ตัวนี้เข้าช่วงคืนเต็มตัวแล้วปึ๊บปึ๊บนี่ผมไวเอาตังเต็มอ่ะเพื่อนตังเต็มโยนไปก่อนโอ้ตรงนี้โอ้สามารถเฝ้ายามได้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยตัวนี้ก็ขุดไปขุดไปเหลืออีก2อันเพื่อนโอเคพลังงานเราเกลี้ยงตับแล้วฮะตอนนี้ไปใส่ถ่านโอ้ยถ่านก็เหลือถ่านก็ล้นไปเดินหน้านิดนึงปึ๊บเฮ้ยโดนบุกรอบทิศทางโดนบุกรอบทิศทางไปแล้วเพื่อนรถไฟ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 โอ้ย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 ไม่ไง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 ปลูกป้องกันดิป้องกันป้องกันป้องกันโอ้ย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 อย่าเข้ามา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  ไปเพื่อนขอกินน้ำแป๊บนะเพื่อนขอเรากินน้ำก่อนเพื่อนเราต้องการทั้งหมด3เวฟใช่ไหมบ่ยากยิงมันดีเคลี้ยงไปนี่เคลี้ยงใส่มันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าหนีมันเต็มตัวเดินหน้าหนีมันเต็มตัวเพื่อนเดินหน้าหนีมันเต็มตัวมาเอาเออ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 เฮ้ยด้านหน้ามีน้ำด้านหน้ามีน้ำเมื่อกี้ผมปักธงผิดนะผมต้องปักธงไปตรงนี้ด้านบนบนหน่อยปึ๊บปักธงลงตรงนี้ฮะโอ้โหเกือบตายปึ๊บโอเคนี่เราจะได้เข้าตรงโซนที่มันเข้าไม่ได้นะโอเคเราต้องคอยดูท้ายวงด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวดูเหมือนเราจะลืมตังค์เพื่อนโอ้ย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 เคลี้ยงไปก่อนดิฝากไว้ก่อนได้ปะฝากไม่ได้เหรอโอ้ใจร้ายจังเลยเหล็กมันก็สำคัญนะเพื่อนเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเรากันด้านหน้าตรงนี้เรากันตัวด้านหน้าโอ้ด้านหลังก็มาด้านหน้าก็มีโอ้โหเยอะเหลือเกินมาดิมาดิจะเอากับผมเหรอจะเอากับผมเหรอโอเคไป ปึ๊บมาเฮ้ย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 เราน่าจะต้องลงไปวาง passenger ก่อนปึ๊บนี่ปึ๊บอุ้ยอุ้ยอย่าดีอย่ารุนแรงดีโอ้โหมาผมโจกผมจุกผมจุกแล้วผมจุกจุกโอ้โหเจ้าแจ๊เจ้าแจ๊มาดิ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 ทำอะไรผมได้ทำอะไรผมได้มันไม่มีซอมบี้แต่โจรสลัดเพียบเลยเว้ยแม่มันจะเอาให้ได้ไงมาแล้วผมเดินหน้าต่อแล้วคุณก็ต้องตามมาด้วยฮึบแป๊บแป๊บเพื่อนแป๊บได้เลยเพื่อน ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มีบ่อน้ำมันเนอะใช่เป้าเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเคลื่อนก่อนเคลื่อนก่อนน้ำร่องน้ำร่องไปตัวนี้ก็เติมน้ำไปก่อนเฮ้ยตรงนั้นมีหีบเอาละเอาละหีบหีบหีบปึ๊บโอ้ยเจ็บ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  เปิดก่อนเปิดก่อนฝั่งนี้ก็ขุดไปโอ้เล่นคนเดียวก็จะเหนื่อยหน่อยนะเกมนี้เพราะมันต้องทำหลายอย่างเหลือเกินโอเคได้ตังค์อันนี้ได้อะไรอ่ะข้าวโอเคกินได้เก็บไว้ให้เพื่อนหนึ่งอันเพื่อนเลือดเต็มไหมเพื่อนเลือดเต็มป่ะเพื่อนควรจะกินน้ำก่อนนะเพื่อนไปเราก็ไปทำงานบ้างเฮ้ยเพื่อนเลือดเต็มอ่ะเรากินเองดีกว่าเนี้ยโอ้แต่ถ่านก็เต็มแล้วนะถ่าน20อันแต่มันควรจะเผื่อไปปะเราไม่ควรจะต้องเสียสละอะไรใดๆกันไกลไข่ผ้าไหมนะไปดิไปดิไปดิเดินหน้าอีกหน่อยนึงเดี๋ยวผมไปบุกก่อนพอแล้วพอโอเคเพื่อนกลับมาได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไปเป้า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 นี่ไงนี่เอ้ยปืนผมจะเอามาแทน spear เลยนี่แล้วผมจะสามารถเล่นระยะไกลได้ใช่ไหมน่าสนใจผมสามารถผมว่าผมเอามาซื้อปลดล็อกเพิ่มเลยดีกว่าซึ่งตรงนี้เราน่าจะต้องการ iron ใช่ไหม iron กับ coal ซึ่ง coal หาไม่ยากแล้วตอนนี้โอ้มันมี wagon turret ด้วยว่ะน่าสนใจไอ้เพื่อนเพื่อนรีบไปเติมน้ำดิเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนตายนะเพื่อนเพื่อนต้องรีบเติมน้ำดิเพื่อนมาตรงนี้ได้9โอ้โหมันเยอะมันเยอะมากเลยนะมาขุดต่อเอาน้ำหมดแล้วเราควรจะปลดล็อกอะไรดีอะเครื่องมือเหรอ use repair thing เฮ้ยนี่แหละไอ้ repair นี่แหละที่ต้องการเหล็กหนึ่งอันพอดีเลยนี่แหละผมเมื่อกี้รถไฟเราโดนตี เราจะเอามาแทนขวานก่อนแล้วกันปึ๊บนี่ซ่อมซ่อม โอเคอุ้ยซ่อมอุ้ยซ่อมก็เหนื่อยเหมือนกันนะไอ้ขุดก็เหนื่อยไอ้ซ่อมก็เหนื่อยตอนนี้ต่างคนต่างเหนื่อยก้อนหินแล้วก็ตังเก็บตังค์ให้เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์โอเคโอ้ยตรงนี้ก็มีเหมืองอีกอะผมว่าพอก่อนแล้วไหมเหมืองพอก่อนนะพอก่อน รวมกันเป็นก้อนเดียวที่เพื่อน ก็ตอนนี้ของเริ่มขนไม่หมดละอ่ะผมว่าเราต้องแยกกันไปแล้วเพื่อนโอเคไปไปเร็วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านล่างมีสนามรบเพื่อนด้านล่างมีสนามรบไหนไหนใครจะเอาใครจะเอากับผมขอให้บอกผม save เกมแล้วมาแล้วผมพร้อมแล้วผมพร้อมมาไอ้ตรงนี้มันสร้าง well ได้ใช่ไหมแต่มันเป็น water นี่มันเป็นเหมือนน้ำมันปะน้ำมันเราน่าจะยังไม่ได้ใช้ไปปูนปูนต่อปูนปูนยังมีเวลายังมีเวลาเดินเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเร็วเพื่อนเร็วจะเติมน้ำมันให้อยู่เพื่อนเพื่อนเร็วเพื่อนโอ้โห น้ำมันเยอะอยู่นะระหว่างทางเนี่ยทำเล่นไปไปตัวมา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 มาดิมามามาโอเคดีดีเพื่อนอย่าทิ้งน้ำมันดิเพื่อนของดีนะเพื่อนไปครับไปกันต่อ ด้านหน้ามีอะไรด้านหน้ามีอะไรมีนกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายเฮ้ยตรงนี้น่าจะสร้างบ่อน้ำมันได้ไอ้บ่อน้ำได้ว่าตอนนี้พลังงานของเราเริ่มน้อยฮะหมายหนึ่งหินหนึ่งหมายหนึ่งหินหนึ่งหมายหนึ่งหินหนึ่งไปไปเพื่อนคนละหนึ่งชิ้นโอ้โหเหล็กซะด้วยเอาไปฝากไว้ก่อนเรายังไม่ใช้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราขุดโอเคเดี๋ยวเพื่อนจะปกป้องเราเองโอเคดีมากเพื่อนเหล็กอีกแล้วนี่มันจะงามไส้เกินไปแล้วนะเพื่อนยิงมันยิงมันสวยยิงยิงดีโอ้โหตั้งแต่ได้หน้าไม้มาในชีวิตเปลี่ยนเฮ้ยมันจะได้แต่แร่เหล็กมันก็เกินไปนะเพื่อนคืนนี้มีแต่แร่เหล็กเหรอเดี๋ยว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 แล้วเจอแล้วเจอแล้วลงก่อนเพื่อนลงก่อนโอเคเพื่อนเฝ้านี้ไว้นะเดี๋ยวเราจัดการอันนี้ให้โอ้ตรงนี้คือเป็นแหล่งแร่เหล็กเลยใช่ไหมน่าสนใจนะแต่ว่าพลังงานเรามีจำกัดฮะถ้าเราทุ่มพลังงานหมดตรงนี้นี่ข้างหน้าเราอาจจะแย่ได้โอเคไปไปเลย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 โอเคดีดี ไปเลยเพื่อนเราจะถึงแล้วโอเคนี่เก็บไป let's go เราถึงแล้วเพื่อนโอ้โห ถ่านหมดพอดีเปี้ยปึ๊กปึ๊กแบบจอดพอดีเป๊ะโอเค โอ้โหไฟก็ลุกลามมาใกล้เหลือเกินโอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะทุกคนไว้ มีโอกาสเดี๋ยวเรามาต่อ part ที่2กันโอ้โหส่วนทางยังอีกยาวไกลไฟป่าก็ตามมาอีก4 minute มันจะรอดจริงๆอะเนี่ยอีก4 minute เนี่ยน่าจะโดนไฟเผาตายนะโอเคทุกคนไว้มานี่เจอกันครับผมไปแล้ว